อิมีนาสกเลนะตังโพธังอะพิปุยชายามาอิมีนาสกเลนะ สาวคโตภะวะายธรรมน์ธรรมนัมอาารยมีสุปฏิปันโนภะวะโตสาวกสังโฆ

ตํอรหตสัมมาสัมพุทธัสสาตังคโปปนะภะคะวะนติญาตะลยโนอิติสตฺโธอมุขะโตติเกมเปสังภะคะวา <laughs> <laughs> บุตรวชาจารย์สัมปันโนสุขตโลกะวิทุนอนุตตโลปุลิสัาธรรมะสัลราชสัตย์เดียวสานังบุทรพระกวาติ ta đi khua ra vô tôn Sô tha phi nha na ka ru na hi sâm ma gà ta tôn Bồ thê si yô su so cha na tăng ka ma lăng và su lôn đa ma ha ta ma ra năng si la sa si nên đăng เบิดทายสะบปานินางสารานเงเขมมมุตตะมังปะทามานุสตีธานังวันดามิตังสิเลนังบทัสสะหัสสามิดาสีวัมบ พอเมีสามีกิจสโลนหมดทอดูขาดใจขาาใจแกวท่าใจแกทาตทัดสมิ่งหมดทัสห้งนิยาเดียมีสาลิลังคิวิตันจิดัง สุมบะทิตังนาทิเมสาระนังยังบุตรทอมีสาระนงรังวะรังเอเตนะสะจาวะเชนะวะทะยังใสทุสาสะสเลียงบุทังมีวันดมัยนะยัง,ยง สู่ตั้งอีทางสาเบ็ปิอันตลัยะมะหิสุงตัสสะเตชะสะงได้ยิโนวัจจะยะวัจจิตสวังบัเทกูกมังกะตงยายง บุตรทปฏิกันหาตัวัจยันตังกลันตะเลสังวาลิตุงวาบุเทมเจาว่าข้าตัวพระกัลวตนธรรมมณเห็ยปัจิกน โอปัญญโกปจต่างเวทิตาพวินยุหิติสวัสดิตาณีคุณายกขวสีนสยนยมกปะกปะปิยะติวิโมกขะเพทน ธรรมโมกุลกัปปัตตนาตะดะทาลิทาลิวันดามหังอัตตมหลังวะละธรรมวะเมตังธรรมโมยโยสัปปะปานินังสรณังเขมมุตตมัง ดุจญานุสติธานังวันดามิตังสิเลนะหังธรรมะสาหาสาัมิดาสิวะธรมโมเมตสามกิจสโลนอะโมทุกาสพาทาทาัพพะตาวิทัตยเจหิตาสาาามเง ธรรมสาสังนิยาเดเมศริลันชีวิตันจิดังวันดันติหังจะลิสามีธรรมเสวะสุธรรมตังน,นาทิเมาริรันอัญญังธรรมโมเมาริังวลัง vạn thai yang sa thu sa sa ni tham mang mi vạn đam mai na ya yang pun yang pa su tang y tha sa be pi an ta la ya mi ma hi su ta sa te cha sa Ta yi na wa cha ya wa ta sa wa ทำเมฆกัมมังกวัดตั้งไว้ยั่งธรรมโมปฏิการหาตัวจะยันตังกลลันตะเลสร้างวลิตุงวัดธรรมเอสุปฏิปันโนภะกวาตัวสาวกัสังโฆ โอชุปติปโนวะภะวะโตสาวะกัสังค์โคนยะยปติปโนวะภะวะโตสาวะกัสังค์โคนสามีเกปติปโนวะภะวะโตสาวะกัสังค์โค

อนุตัลังปุญญาเขตตังโลกาสสังติทธรรมชุนสุปฏิปติคุณาดิยติโยธาพิทโธอ,อริยปุกาลาสังฆาเสทุน เสียาทธิธรรมปาวลาสายกายจิติตวาณัามหาังตามลิยาดังนังสุดสุทางสังขอยสัพพายนินังสาราังเคม,มามุตตมัง ตาติยานุสติธานังวันดามิตังสิเลนาหังสังฆาสหัสสมิดาสิวาสังความีสามิกิสสลาวนสังโทุธาสังคาสจากะวิทาตายจะหิตสมี สังฆารสัหังนิยายเดียมสัตวนิรันชีวิตตันจิดังวัาสีระาษีามีสังฆ์สอปฏิปันธะนังนาทิเมสาระนังอยังสังข์ขอเมสาระนังวลา จะวัจเขนาวัตเตยังสัทธัสสะเนสร้างทางเมวันฑมายายังปุญญังปสุตังอิถาสัพเปปิอันตายามมหสงตสะเตชะส กายเยนวัจจายวัจเจตัสสวงสังเขกุกัมมังกว่ากตังวยายางสังขปฏิกันหาตุอัจยันตังกลันตะเลสังวลิตุงวสังเข ชลาธรรมมุนีชะลังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรมรมดาจะล่วงพ้นความแกบไปไม่ได้พยาธิธรรมมุนพยาธิงอนติตตา เรามีความเก็บไขเป็นธรรมไม่ได้จะล่วงพ้นความเก็บไขไปไม่ได้มรละธรรมมหิมรละนังอติตังเรามีความตายเป็นธรรมไม่ได้จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ัาบเบหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวนเนทาว่าจะต้องพัดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปอทวังชีวิตัางเชวิตของเรามันไม่เที่ยง ่ววางมารณังความายของเรามันเที่ยงแล้วปรโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดอาวาสัมมาญาณิตัรบังเราคงตายเป็นเน่มารณังมีนิยาตางัง ความตายของเรามันยังยืนแล้วกรรมัสมาสกรมเหกรรมาดยะโดกกรรมยนนิกรรมพันธทรกรรมปฏิสานนเหตมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นพุตติตาม <c oughs> มีความเป็นที่พึ่งายางกรรมกาลิสามี <c oughs> กันลยาณังวา <c oughs> ปะปะกังวะ <c oughs> ตัด,ดายโ <c oughs> ดูภวิสามี <c oughs> เราจะทำกรรมใันได้ไว <c oughs> เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทคพือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั่นเสืบไป,ปเอวังอภิหิอภินาหางปัจจเวกขิตตมงังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด อายังคมีกายในใของเราที่แวหัวทางปาดตละเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาทอยแกสามทัทกากาเบื้องต่ำแต่ไปผมลองไป จะไปยนันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดโลกบุรยนานาปาการลา,าสุนเนอเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีปราะกาัรต่างๆอาทิมัามิงกายเยมีอยู่ในกายนี้แก่สาคือผมทั้งหลาย ลมาคเคขคนทั้งหลายน่าขาคือเล็บทั้งหล,หลายแต่ใจเคืหนังมังสังคือเนื้อนาหาโลเคอเอ็นทั้งหลายอาิเคอกระดูกทั้งหลาย อาทิมินทางเยื่อในกระดูกว่ากลางมาม้หาทายังหัวใจยากกันางตาจีโลมากลางพังเพลตปี่หากกลางใยปับพาสังปอดอันตั้งใสใหญ่อันตาคุณนางใ้น้อย อุทาริยังาหารใหม่การสังอางหันเก่ามัทักเจมัทารุงคางเยื่อในสมองศีจาเปิดตางน้ำดีเสมหางน้ำสาเลตเสทอน้ำเงือแม่ทอน้ำมันคอน ส่วนน้ำตาวัส,สาน้ำมันเหลวเชลโน้ำลายสิงคานิกาน้ำมือราสิกาน้ำไข,ข่้อโมดจางน้ำมูดเอว่ามายังเมกายอยากายของเรามีอย่างนี้ อวดทางปลายตลาเวืองบอลแต่พื้นเท้าขึ้นมาพาะุุทธศาสนาเรื่องตั้แต่ไปฝุงลุกไปใจจับปริยันต์โตมีหนังห่มอยู่เป็นที่สุรบผู้ลอยนา้นประกาละสายสุนน้อย เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แลวหังโซยิโต้โฮมีมวโมีโลโฮมีพยาปโชโฮมีลิคอโฮมี เชตาหนังกวผลิหารามีสามเบสตาสุยคิตาหุนตูนสามเบสตาอเวลาหุนตูนสามเบสตาอภยาปัญชาหุนตูน สัมเบสัตตาสุขิอัตานังผลิหารันตุสัมเบสัตตาสัพพะดุ้ะปะมุนกันตุสัมเบสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิงกาชนตุ Sambil satakam masakakamadayadakamayonikamabhandukamapatisalanan Jangan menggalisantikadlayanamu อมีนาปุญญากรรมนาอุปัชยาคุณุตแต่ละตาลิโยประการมาตาเปิตาใจญาติกังเปยมามังสุริโยจันทิมาลาชาคุณวันตนาลาปิจัง พรมะมาลาจะในท้าใจจะตุโลกกับปรลาจะเดวตา <Yeah. S 1> ยาโมมิตามนุษย์าจามัชจิตาเวลิกาปิจัง <Yeah. S 1> สามเบสาตาสวยงามหุ่นตัวปัญญาใิปกตานิเมง ะเปทาวมาตังเอมีนาปุญญากรรมนาอิมนาอุทิศนาจังเทปหังสุละเพเกวาตันหุปดาในเชตนาเยสันาเนีหินาธรรมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพดาเยวายาธาชาโตภเวภเวโอช่วยเกิดตังสติปัญญาสันเดขวิลยัมหินางมาลาลาภันตุนกาสังกาตุนจาวิเยสุเมง นาทธรรมนาทาววรุตตมันาทัวเจกะพุทโจายสังโฆนาทวตะลอมมังเตสสตามาลุภาเวนังมาโลกาสังลาภันตุมั สาภิสตาสาดาหุนตัวอาเวลาสุขาชีวินนรขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเว้แก่กันและกันเลยจองเป็นผู้ดำรงคีบอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเอิด กัตังปุญญยังพลังไม่ห้างสัพเพภาชีพวันตุเตงขอให้สัตว์ทั้งหลายจองได้สเสวยผลบุญที่พวกข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายว่าจจใจแล้วนั้นท่น สำหรับการประชุมธรรมวัดนอย่างนั้นก็ได้เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ในลำดับต่อไป